คุณแม่ยอมเพื่อลูกชายคนเดียวหรือว่าสองคนคุณแม่ครับ คนนะครับต้องบอกว่าคุณแม่รักมากเลยทีเดียว อ่าสายฝนเมืองจริงเป็นไงไหมครับ เย็นชุ่มฉ่ำเลยเดียวนะครับต้องบอกว่าวันนี้เราไม่ร้อนเพราะว่าเรามากับฝนเราไม่ร้อนใช่ไหมครับ ไหนขอเสียงคนที่ไม่ร้อนหน่อยเร็ว อ่านะครับต้องบอกว่าวันนี้เราไม่ร้อนเรามาด้วยความชุ่มฉ่ำนะครับ ขออนุญาตแนะนำในส่วนของลูกศิษย์ของตัวเองก่อนละกันนะครับต้องบอกว่าในส่วนของแชมป์นั้นเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์มาตั้งแต่ห้าปีเลยทีเดียวต้องบอกว่าเป็นนักศึกษาที่มีความประพฤติเรียบร้อยนะครับขยันและก็ช่วยงานในส่วนของวิทยาลัยนะครับต้องบอกว่ากำลังจบจากวิทยาลัยอะไรเอ่ยลูกวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีนะครับอยู่ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนั่นเองเป็นนักศึกษาที่ได้รับทุนการศึกษาและไปดูงานที่ประเทศเกาหลีนะครับซึ่งบอกว่านักเรียนเนี่ยเป็นนักเรียนทุนจริงๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ได้รับเกียรติจากทางแขกผู้มีเกียรติหลายท่านเลยทีเดียวที่มาร่วมคล้องพวงมาลัยให้กับพ่อนาคในวันนี้นะครับเดี๋ยวในส่วนของอาจารย์เนี่ยจะเรียกชื่อตามท่านที่ทางเจ้าภาพได้รับเชิญก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านแรกวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นท่านเจ้าภาพได้รับเชิญในส่วนของ ท่านหัวหน้ากองเดินรถที่สามนะครับ ท่านเกียรติศักดิ์สุขศิลป์นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านเกียรติศักดิ์สุขศิลป์อีกครั้งหนึ่งครับ ท่านเป็นหัวหน้ากองเดินรถที่สามนะครับท่านเกียรติศักดิ์สุขศิลป์นะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้เสียสละเวลามานะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญเดี๋ยวเรียนเชิญท่านด้านหน้าด้านหน้าตรงนี้อีกครั้งนึงครับเรียนเชิญครับ อ่าสำหรับท่านต่อไปนะครับต้องบอกว่าได้รับเกียรติจากทางท่านหัวหน้ากองเดินรถที่สองนะครับท่านพินทองศรีพีสุภเกิกนะครับต้องบอกว่าถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยมาด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านหัวหน้าอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ท่านหัวหน้ามากับสายฝนจริงๆเลยนะครับสายฝนเย็นชุ่มฉ่ำ นะครับแล้วท่านต่อไปนะครับต้องบอกว่าทางเจ้าภาพได้รับเกียรติจากท่านคุณจีรวัฒน์ช่วยประดิษฐ์นะครับผู้จัดการโรงงาน Infinite Green นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณจีรวัฒน์อีกครั้งหนึ่งครับ ไม่ทราบว่าคุณจิรวัฒน์นะครับ มาแล้วนะครับอยู่ข้างหลัง ต้องแหวกสายฝนเข้ามาเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่ดีจริงๆวันเย็นวันมงคลนะครับต้องบอกเป็นวันดีที่ได้ร่วมอุปสมบทของนาคแชมป์วันนี้นะครับ นะครับท่านต่อไปนะครับต้องกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์สนองผู้เพชรนะครับ หัวหน้าแผนกวิชาช่างอุตสาหกรรมวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์สนองอีกครั้งนะครับอยู่ทางไหนเอ่ย ครับได้ข่าวว่าเพิ่งมาถึงตะกี้ก่อนฝนนิดเดียวเองนะครับต้องบอกวันนี้มาพร้อมกับฝนเลย นะครับ สำหรับท่านต่อไปนะครับต้องกราบขอบพระคุณคุณสมโพธิอินทรีนะครับผู้จัดการฝ่ายซ่อมบำรุงบริษัทอินฟินิตกรีนครับขอบพระคุณมากครับไม่ทราบว่าอยู่ทางไหนเอ่ยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณสมโพธิอินทรีอีกครั้งนะครับ อ่าเดินมาพอดีเลยนะครับ นะครับและท่านสุดท้ายนะครับต้องบอกว่าทางเจ้าภาพได้รับเกียรติจากท่านนายกประกิตภูเปรมนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโรงครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่าน นายกอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่านะครับวันนี้ต้องในส่วนของเจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณในส่วนของแขกผู้มีเกียรติที่ขึ้นมามอบ พวงมาลัยของพวงมาลัยมงคลอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องบอกว่าได้รับเกียรติจริงๆวันนี้ฝนตกเราไม่หยุดฝนตกเรา มาแล้วนะครับ เราไม่ตกใจนะครับวันนี้ฝนจะตกไฟจะดับเราก็ยังอยู่ที่วัดเหมือนเดิมใช่ไหมครับ นะครับวันนี้ต้องบอกว่าได้รับเกียรติจากท่านนายกนะครับได้รับเกียรติเป็นประธานในพิธีงานอุปสมบทของทองเทพอุไรวงศ์หรือว่าน้องแชมป์ในวันนี้นะครับต้องให้ท่านกล่าวอะไรสักเล็กน้อยเพื่อ งานวันนี้อีกครั้งนะครับกราบเรียนเชิญครับ
ครับก่อนอื่นต้อง กราบสวัสดีนะครับ พี่น้องผู้สื่อทุกท่านนะครับ วันนี้ต้องขอประทานอภัยนะครับนะเพราะว่าสจหรือพระราชญาติติดภารกิจมาไม่ได้นะครับผมเป็นตัวแทนนะครับโดยเฉพาะความสัมพันธ์ของผมกับครอบครัวอุไรวงศ์นะครับหรือสุจำเริญบุญมานั้นนะครับก็ตระกูลหมีเปรมกับคุณบุญมาก็เกี่ยวดองกันนะครับพ่อนาคแชมป์นะครับแล้วก็แม่นาค กบนั้นก็เหมือนกับพี่น้อง แชมป์เหมือนลูกหลานของผมเองนะครับนะจริงๆผมอยากให้สจเป็นผู้กล่าวโอวาทนะครับเพราะว่าผมเหมือนกับเป็นลุงนะครับเป็นเป็นญาติผู้ใหญ่แท้ๆก็ไม่อยากจะกล่าวโอวาทนะแต่เมื่อหลานแชมป์บอกว่ายังไงต้องให้น้านายกนะครับผมก็เต็มใจนะครับ นึกถึงวันนี้เหมือนผมตอนผมบวชแบบเดียวกันเลยครับนะฝนตกแบบนี้แหละครับ สมัยก่อนนั้นไม่มีโต๊ะจีนไม่มีเต็นท์ลำบากมากครับไม่ต้องห่วงครับเลิกเย็นนะครับเลิกเย็นคือ โอกาสแบบนี้หายากนะครับไปงานไหนผมขึ้นไฟดับฝนตกนะฮะก็ถือว่าเป็นฟ้าดินรับรู้นะครับว่าพระนาคแชมป์นะครับได้กระทำผลบุญในวันนี้ให้กับผู้บุพการีนะครับผู้มีพระคุณแล้วก็พ่อแม่นะครับก็ ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ลึกๆนะครับผมเห็นพระนาคแชมป์ตั้งแต่เด็กเล็กเด็กน้อยนะครับไม่ว่าจะมีงานวัดงานบุญงานบวชหรือว่า วัดที่มีงานประเพณีอะไรแล้วแต่นะครับพระนาคแชมป์จะมาด้วยตลอดนะครับ ทุกๆวันนี้ก็ยังมาอยู่นะครับก็ขอให้ผลบุญที่พระนาคนะครับพระนาคทำนะครับแล้วก็ พี่น้องที่มาร่วมบุญกุศลในครั้งนี้นะครับยังไงก็นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะครับดูแลสุขภาพแล้วก็ให้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนนะครับทุกคนร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยครับ
นะครับเป็นคำอวยพรที่ดีจากท่านนายกวันนี้นะครับต้องบอกว่า นะครับอีกท่านหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านหัวหน้ากองเดินรถที่สองนะครับที่พินทองนะครับวันนี้ได้รับเกียรติให้มากล่าวอวยพรในส่วนของงานอุปสมบทของน้องแชมป์วันนี้ครับกราบเรียนเชิญครับ
ก็ขอสวัสดีนะคะ ญาติมิตรแล้วก็เพื่อนพนักงานอสมกด้วยนะคะเพราะว่าพวกเราทุกคนนะคะไปร่วมงานอย่างนี้เป็นประจำนะคะเพราะว่าพนักงานเราก็มีลูกมีหลานอย่างเงี้ยนะคะก็ขอ วันนี้นะคะคุณแม่ของน้องแชมป์เนี่ย ก็มีความหวังว่าจะได้มีวันนี้นะคะก็ภูมิใจนะคะ เรียกว่าเทวดาฟ้าดินนะคะ ร่วมแรงร่วมใจวันนี้มีความสุขจริงๆนะคะ เย็นจริงๆแล้วก็ ก็ขอให้นะคะ น้องแชมป์หรือนาคแชมป์ของเราเนี่ยนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะก็ขอให้ ให้คุณแม่เนี่ยมีความสุข วันนี้แล้วก็การดำเนินงานชีวิตก็ดีขึ้นและขอขอให้ทีมงานที่ ผู้มีเกียรติที่มานี้ร่ำรวยเหมือนกันทุกคนค่ะขอให้ทุกคนรวยๆในวันที่สองนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ร่วมคล้องพวงมาลัยมงคลในวันนี้นะครับวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับแขกผู้มีเกียรติที่คล้องพวงมาลัยอีกครั้งหนึ่งครับ ต้องขอบพระคุณมากเลยทีเดียวนะครับ คุณแม่เนี่ยเป็นเหมือนหัวเรือหลักในการจัดงานเลยทีเดียวนะครับต้องบอกคุณแม่กบวันนี้เหนื่อยไหมครับคุณแม่ครับ ต้องบอกวันนี้คุณแม่ไม่เหนื่อยนะครับต้องบอกว่าวันนี้ถึงแม้จะเหนื่อยเราก็บอกว่าไม่เหนื่อยเพราะเราภูมิใจที่ ครั้งหนึ่งลูกเราได้บวชนะคุณแม่ครับวันนี้คุณแม่มีอะไรจะกล่าวกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็กล่าวขอบคุณแขกนะครับแม่ครับเรียนเชิญครับ
ก่อนอื่นนะคะขอดีใจด้วยนะคะเพื่อนพนักงานและพี่ๆน้องๆชาวหมู่บ้านตำบลหนองโล และ เขตอยุธยานะคะปทุมธานีค่ะ ถ้าผิดตกบกพร่องอะไรนะขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกวันนี้คุณแม่ดีใจจริงๆนะครับเวลาพูดออกมาเนี่ยฟังจากน้ำเสียงคุณแม่นั้นปลื้มใจในส่วนของตัวลูกชายคนนี้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับคนสุดท้ายวันนี้ต้องบอกว่าถ้าไม่ได้ฟังเสียงหน้าคนนี้นอนไม่หลับจริงๆนะครับต้องบอกว่ามาดูว่าวันนี้พ่อนาคของเราจะกล่าวขอบคุณในส่วนของแขกผู้มีเกียรติอย่างไรกันบ้างเรียนเชิญครับ
ครับผมก็ขอกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่แม้กระทั่งตอนนี้ฝนยังตกอยู่ก็ยังไม่ลุกหนีไปไหน เพียงแค่ หนึ่งสองโอเค แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดขาดตกบกพร่องประการใดนะครับ ก็ขออภัยมา
มีบุญมีบุญ มีบุญมีบุญเลย
ที่หนูอ่ะหนูอ่ะ
ขอก่อนได้ไหม ขอ